ค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ว่าสิพามากินต้มอึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ได้กินคือเพิ่นแล้วเด้อค่ะ มา มา มาแซ่บๆนำกันค่ะ ต้มอึ่งไข่ค่ะ ได้มาบ่หลายโตพี่น้องค่ะ ไปแย่งเพิ่นมาเหมือนตลาดมันก็อึดน่ะนะค่ะ นี่เบิ่งๆค่ะ ไปเลือกเอาสี่โตพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ แล้วมีแจ่ว มีข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ ไข่แน่นๆเลยนะคะ มา มาค่ะ ได้กินแล้วค่ะบัดนี้ สมใจอยากเนาะค่ะเนาะ ไข่แน่นอีหลีค่ะพี่น้อง ต้องจ้ำแจ่วเนาะค่ะ ข้าวเหนียว โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ เล็บมือ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ เบิ่งนะคะ เดี๋ยว เป็นสิไกลๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มีขี้มันพร้อมพี่น้อง ซดน้ำค่ะ เป็นต้มซั่วเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าบ่มีไข่ก็มันสิแข็งๆเนาะพี่น้อง บ่มีเนื้อเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมีเนื้อ บ่คือกบนะคะ เอาค่ะ ไข่แซ่บๆค่ะ ไข่แน่นๆอยู่เด้อค่ะพี่น้อง น้ำนัวๆแซ่บๆ เปรี้ยวเผ็ดค่ะ เอาพริกป่นใส่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ อิ่มเกลี้ยงค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แซ่บสมกับคึดอยากเนาะค่ะเนาะ หามาโดนนะคะ กว่าสิได้ น้ำต้มนี่สุดยอดพี่น้อง ซดน้ำค่ะ มันไข่อร่อย อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ของกินตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ